สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ ครูส่งลิงก์เข้าไปในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนทำเลยเราจะเช็คชื่อด้วยการเข้าสอบ ทีนี้มาดูในวันนี้นะคะครูก็จะมาต่อในเรื่องของโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ในหน่วยโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรหรือว่าโมลาริตี้ นะคะเขาบอกว่าเนื่องจาก1ลูกบาศก์เซนติเมตรมีค่าเท่ากับ1ลิตร จึงอนุโลมให้ใช้โมลต่อลิตร หรือเรียกว่าโมลาใช้สัญลักษณ์เป็น M ใหญ่ หน่วยนี้บอกให้ทราบว่าสาหร่าย1ลูกบาศก์เดซิเมตรจะมีตัวถูกละลายอยู่กี่โมล กี่โมลนะ ตัวอย่างนี้ สาหร่ายที่ได้จากการละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์15 กรัมนะคะในน้ำจนสารละลายมีปริมาตร500 มิลลิลิตรจะมีความเข้มข้นกี่โมลาร์คะ เพราะฉะนั้นหาโมลก่อน เริ่มแรกเราต้องหาโมลก่อนหาโมลจากกรัมของโซเดียมไฮดรอกไซด์ หาโมลจากกรัมของโซเดียมไฮดรอกไซด์กรัมของโซเดียมไฮดรอกไซด์คือ15กรัม ส่วนด้วยมวลโมเลกุลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ มวลโมเลกุลของโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับเท่าไหร่คะ
31
โซเดียมมวลอะตอมของโซเดียมคือ23ใช่ไหมดูในตารางธาตุนะคะ23โอเค ออกซิเจนคือ
16
16ค่ะ ไฮโดรเจน
1
เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลเท่ากับ
40
40หาโมลจาก G ส่วน MW นะคะ ก็คือ15ส่วนด้วย40กรัมต่อโมล มันก็คือกรัมตัดกรัมก็เหลือ โมลนั่นเอง เท่ากับเท่าไหร่คะ15หาร40
0.38 ค่ะ
0.38 โมล ตอนนี้เราได้โมลแล้วนะคะ
0.76
0.76
ศูนย์เท่าไหร่นะคะ
0.76ครับ
0.76
0.76 โมลต่อลิตร ง่ายไหม
0.76
โอเคนะคะ โอเค พอดูได้อยู่ค่ะ
เอา20กรัมไปทำเป็นโมลโดยการหาร มวล โมเลกุลของ โซเดียมคลอไรด์ ก็คือ20หาร58.45
ค่ะ
แล้วจะได้จำนวนโมลของตัวถูกละลาย จะเป็น 0.34 แล้วก็เอา ปริมาตร250มิลลิลิตรไปทำเป็น ลิตรโดยการหาร1,000จะได้ออกมาเป็น 0.25 ค่ะ แล้วก็หักเอามาหารกัน ก็จะได้คำตอบตามที่บอก 1.36
โอเค ถูกต้อง นะคะ เก่งมาก ทุกคนได้ตามนี้ใช่ไหม 1.36 เหมือนกันนะคะ
เหมือนกันค่ะ
ได้เหมือนกันค่ะ
ครูจะให้นักเรียน ทำใบงาน เดี๋ยวครูส่งเข้าไปในกลุ่ม มันมีอยู่ 6 ข้อ ในเรื่องของโมล่า นะคะ แล้วก็ให้นักเรียน ไปทำแบบทดสอบ ชุดเดิม เพื่อเปรียบเทียบระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียน เรามีความรู้มากขึ้นแค่ไหน เข้าใจมากแค่ไหนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ